ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ ผมจะมาสร้างอินเวอร์เตอร์นะครับ จาก UPS หรือจะเรียกว่าเครื่องสำรองไฟคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ครับหลักการทำงานของเครื่องสำรองไฟคอมพิวเตอร์นะครับ คือด้านในจะมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับตัวนี้ เวลาไฟฟ้าดับหรือไฟฟ้าตก เครื่องสำรองไฟตัวนี้ก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้คอมพิวเตอร์นะครับ ในขณะที่ใช้งานโดยปกตินะครับ ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็ จะจ่ายโดยตรงไปให้คอมพิวเตอร์ ในขณะเดียวกัน ตัวเครื่องก็ แบ่งกระแสส่วนหนึ่งไปชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ให้เต็มอยู่เสมอ เมื่อไฟฟ้าตกหรือไฟฟ้าดับก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นี้ มาเปลี่ยนเป็นกระแสสลับก่อนนะครับ แล้วก็แปลงขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อจะจ่ายกระแสให้คอมพิวเตอร์นะครับ ครับสำหรับ UPS ตัวนี้ที่ผมนำมาถอดอยู่นะครับ จะมีอาการ ไม่ตอบสนองตอนไฟฟ้าดับนะครับ คือไม่สามารถจ่ายกระแสให้คอมพิวเตอร์ได้ ผมก็ถือว่าเสียแล้วนะครับ แต่ในทางกลับกันเราก็สามารถนำมาใช้ สร้างเป็นอินเวอร์เตอร์ได้ครับ เราไปดูกันจะทำยังไงนะครับ เริ่มแรกก็ถอดออกมาก่อนนะครับ เปิดฝาครอบออกมาให้ได้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนี้ส่วนมากแล้วจะ ประกอบแบบน็อกดาวน์นะครับ ไม่ค่อยนิยมใช้น็อตกันแล้ว ผมก็ไม่เคยถอดตัวนี้ก็ต้องหาวิธีการ ครับเมื่อเปิดฝาออกมาได้แล้วจะเห็นแผงวงจร หม้อแปลงแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี้ก็ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็ถอดแบตเตอรี่ออกมาเลยครับ ถอดขั้วออกมานะครับ ครับลองวัดแรงดันแบตเตอรี่ดูนะครับว่าเหลือกี่โวลต์ ได้ สามจุดหนึ่งสี่ โวลต์นะครับ น่าจะใช้งานอย่างอื่นไม่ได้แล้วล่ะครับแบตเตอรี่ลูกนี้ ครับเปิดสายไฟออกมาเลยนะครับ สายสีดำเนี่ยตัวลบ สายสีแดงขั้วบวกนะครับ ให้ขั้วบวกถอดยากสักหน่อยต้องใช้ไขควงช่วยแล้วล่ะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะมาตัดสายไฟนะครับ สายไฟที่จ่ายให้ ยู พี เอส ตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งจะมีสายไฟทั้งหมดสามเส้น สาย L สาย N แล้วก็สายดินนะครับ ตัดให้ถึงหัวปลั๊กเลยนะครับ อย่าให้มี สายโผล่ออกมา ตัดออกทั้งสามเส้นเลยนะครับ ครับสายที่ตัดออกมาตัวนี้เราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะครับอย่าทิ้งนะครับ สำหรับคนเป็นช่างแล้วสายไฟทุกอย่างจะเป็นประโยชน์หมดนะครับ จะเห็นว่าหัวสายสองเส้นนี้มีสีแดงกับสีดำนะครับที่ต่อกับแบตเตอรี่เมื่อสักครู่นะครับ ครับให้เราตัดปลายสายออกนะครับแล้วก็หาสายไฟมาต่อ ในจุดนี้นะครับ สายไฟชุดนี้ที่ผมได้มานะครับจากวิทยุสื่อสารเครื่องโมบาย วิทยุสมัครเล่นของผมนะครับ ซึ่งก็มีฟิวส์มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับสายก็โตใช้ได้นะครับ ขนาดสายนี้มีความสำคัญมากนะครับ สำหรับการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับจากแบตเตอรี่เข้าสู่วงจร อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสายเล็กอะกระแสจะไหลมาไม่สมบูรณ์นะครับเวลาเราใช้โหลด จะดึงกระแสไม่ได้เต็มที่ทำให้การใช้โหลดไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องใช้สายเส้นโตๆนะครับ สายไฟก็มาแบบยุ่งๆนะครับ ผมจะใช้เทปพันสายไฟเนี่ย มาพันติดกันเป็นช่วงๆนะครับ เราก็ทำการปอกสายไฟนะครับ แล้วก็ต่อกับชุดสายไฟ เส้นใหม่นะครับแดงเข้าแดงนะครับซึ่งหมายถึงขั้วบวก ลบ ต่อกับลบนะครับหมายถึงขั้วลบนะครับ หลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ คือ เมื่อรับกระแสไฟฟ้ามานะครับเป็นไฟ ดี ซี นะครับสิบสองโวลต์จากแบตเตอรี่เข้าสู่วงจรตัวนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยน จากไฟ กระแสตรงนะครับ ให้เป็น กระแสสลับก่อนนะครับ หรือจะเรียกว่าจากไฟ ดี ซี ให้เป็นไฟ เอ ซี ก่อนนะครับ จึงสามารถ แปลงขึ้นเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ ครับในส่วนของหม้อแปลงนะครับตัวเขาเอง จะไม่สามารถแปลงไฟ ดี ซี ให้สูงขึ้นได้นะครับหรือให้ลดไฟ ดี ซี ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนให้เป็นกระแสสลับก่อนนะครับ จึงจะสามารถ แปลงขึ้นหรือแปลงลงได้นะครับหากเป็นไฟกระแสสลับนะครับ เมื่อต่อสายไฟเรียบร้อยก็ให้พัน ก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับต้องพันหนาๆหน่อยเพราะว่า ไฟตัวนี้จะเป็นไฟจ่ายจากแบตเตอรี่ซึ่งมีกระแสสูงมากนะครับ สายไฟออกเราก็ไม่ต้องเจาะใหม่นะครับใช้ช่องเดิมแต่ว่า ให้เพื่อนๆใช้เทปพันสายไฟนะครับพันหลายๆรอบเพื่อกันสายไฟ ฉีกขาดได้ในจุดนี้นะครับแล้วก็ผมก็ทำการผูกสายไฟไว้กันหลุดนะครับ ทำการจัดสายไฟภายในให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดฝา ยึดน็อตได้เลยครับ ครับจาก ยู พี เอส หรือเครื่องสำรองไฟนะครับ เราเปลี่ยนมาเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วตอนนี้ครับเราจะเรียก ยู พี เอส ไม่ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ backup แล้ว ซึ่งตัวนี้ที่เราทำมาเนี่ยจะทำหน้าที่อย่างเดียวคือ เปลี่ยนกระแสไฟฟ้า กระแสตรงจากแบตเตอรี่นะครับ ให้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เพื่อนำไปใช้กับโหลดชนิดต่างๆที่ใช้แรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หากเพื่อนๆมีระบบไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งใช้ชาร์จแบตเตอรี่อยู่แล้ว ก็สามารถเอาอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ไปต่อกับแบตเตอรี่ และก็สามารถใช้โหลดคอมพิวเตอร์ เครื่องปริ้น สบายมากเลยครับ ครับยึดน็อตตัวที่สามนะครับตัวสุดท้าย เป็นการประกอบ อินเวอร์เตอร์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันเรื่อง ปลายสายนะครับ ส่วนปลายสายเนี่ย ผมจะ ใช้ปากคีบมาต่อนะครับ จับสีแดงเข้ากับสีแดงนะครับ ต่อแล้วก็ย้ำสาย ในส่วนนี้หากเราบัดกรีได้ก็เป็นการดีนะครับ กระแสจะได้ไหลได้เต็มที่นะครับ แต่วันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมใช้ครีมบีบนะครับ เป็นการชั่วคราวนะครับ กลับเสร็จไปด้านนึงครับ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ต้องใช้สีดำนะครับ หัวสายสีดำแต่ผมไม่มีสีดำครับ ผมมีแต่สีแดงผมก็เลยใช้สีแดง ใช้ครีมบีบเหมือนกันครับ ครับถึงจะเป็นสีแดงฝั่งนี้นะครับ ผมก็แก้ปัญหาโดยการใช้เทปพันสายไฟนะครับ พันให้เป็นสีดำ กันสับสนเวลาใช้งานนะครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานคนเดียว ดำลบแดงบวกนี่จะเป็นสัญลักษณ์สากลนะครับ บ้านเราใช้แบบนี้นะครับ ต่างประเทศนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ไหมนะครับ ครับตอนนี้เจ้าอินเวอร์เตอร์ ของผมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะทำการทดสอบโดยใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ในการทดสอบนะครับ มาดูฟิวส์กันก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหมยังมีอยู่อีกไหมไม่ใช่มีกล่องฟิวส์เรียบร้อย ไม่ไม่มีฟิวส์ภายใน ตอน test เครื่องไม่ทำงาน ครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้นี้จะเป็นแบตเตอรี่เกษียณจากรถยนต์มาแล้วนะครับ ซึ่งผมจะใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ ในการชาร์จนะครับ ครับแดงบวกนะครับ ดำลบ เปิดเลยครับ เปิดไม่ค่อยติด เครื่องหลับอยู่นานสงสัย เดี๋ยวผมลองเอาโหลดมาต่อก่อนดีกว่านะครับ เปิดแล้วเด้งกลับ ผมเจออย่างนี้มาสองสามตัวแล้วครับเปิดไม่ติดแต่พอมีโหลดนะครับ ก็ติดมาได้ดีมากเลย อ่าเสียบโหลดครับ เปิด ติดเลยครับ อันนี้ผมก็อธิบายไม่ได้นะครับว่าทำไม ครับลองดูแรงดัน ขาออกนะครับ ที่ได้จากการแปลงของอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็นไฟ เอ ซี ครับได้แรงดันไฟกระแสสลับนะคือไฟ เอ ซี นะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับ แต่ผม พลิกตะแกรงมิเตอร์อีกด้านนึงนะครับให้เพื่อนได้เห็นด้วย ได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า โวลต์นะครับ เป็นไฟ เอ ซี นะครับ โหลดที่ผมใช้เนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี สิบห้า วัตต์นะครับ สว่างดีมากครับ เดี๋ยวทดลองเพิ่มโหลดโดยใช้พัดลม อีกสักตัวดีกว่า ว่าแรงดันจะตกไหมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองวัด ไฟแบตเตอรี่นะครับว่าได้แรงดันกี่โวลต์นะครับ ไฟแบตเตอรี่ได้แรงดัน สิบสองจุดสี่ห้า นะครับ ครับ นำพัดลมมาเสียบนะครับเป็นพัดลมตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ก็ลากไหวนะครับ แต่ตัวนี้ตัวเล็กอยู่ใกล้ตัวเอาตัวเล็กมาทดสอบให้เพื่อนดู มองเห็นไหมครับพัดลมหมุน ลมก็แรงดีนะครับ เอาถุงมาเป่าให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่ามีแรงลมนะครับ เดี๋ยวจ่ายหลอดไฟด้วย ตอนนี้ทำงานพร้อมกัน สองอย่างนะครับคือหลอดไฟ สิบห้า วัตต์แล้วก็พัดลมนะครับ ครับมาดูแรงดันกันนะครับ แรงดันด้านเอาพุตนะครับด้านออก ได้สองร้อยยี่สิบเก้านะครับ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า โวลต์ ไฟก็สว่างไม่ตกเลยนะครับ ครับต่อต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอินเวอร์เตอร์นะครับของที่เขาผลิตมาขาย มาทดสอบใช้ดูนะครับเปรียบเทียบกับ UPS ซึ่งแปลงเป็นอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ บวก สีแดงนะครับ ดำก็ลบนะครับ จ่ายโหลดครับ เดี๋ยวผมวัดแรงดันก่อนนะครับ ปรับชิปแอมไปที่โหมดกระแสสลับนะครับ ได้ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ วัดขณะที่ไม่มีโหลดนะครับตอนนี้ ต่อไปก็จ่ายหลอดไฟครับ เปิดพัดลมครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ทำช่องไฟ เอ ซี นะครับ ด้านออกมาให้ช่องเดียวนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาสามตามาเสียบนะครับ เพื่อจะเสียบโหลดสองอย่างพร้อมกัน ครับ ก่อนนะครับ ใช้ปลั๊กสามตาเพื่อจะแยกใช้โหลด ได้สองอย่างพร้อมกัน ครับไฟติดแล้วพัดลมยังไม่ติด ปลั๊กหลวมๆหน่อย อ่าครับติดแล้วครับ ครับจากการทดสอบใช้งานนะครับ อินเวอร์เตอร์ทั้งสองชนิดนี้นะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ให้เราจะจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะครับ ในเมื่อทำเองได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ ที่ผมทำมาแล้ว รูปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะถอดภายในให้ดูด้วยนะครับ ว่า ข้างในต่างกันยังไงบ้าง เผื่อเพื่อนๆจะทำไปใช้นะครับ ผมว่าทุกคนทำได้นะครับ ไม่ไม่ยากมาก แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่อันตรายด้วย โอเคถอดออกมาไม่มีน้ำอยู่ข้างใน โอเคแล้วครับ โดยส่วนมากแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ ยู พี เอส ที่มีขายอยู่ตามร้านของเก่านะครับ เราสามารถจะนำมาใช้เป็นอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ถอดออกมานานแล้วครับ นี่แหละครับ ข้างในก็ มีหม้อแปลงก็เหมือนกันครับ แต่ตัวแผงวงจรต่างชนิดกันนะครับ ก็ต่างยี่ห้อกัน ก็ทำเหมือนกันครับ ในส่วนของการจ่ายกระแสนะครับ ว่าจะจ่ายมากน้อยแค่ไหนก็ต้องดู ข้างตัว ยู พี เอส นะครับ จะมีเขียนบอกไว้ จ่ายได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับหม้อแปลงตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าหม้อแปลงลูกโตก็คงจะได้กระแสมากกว่า ครับประกอบกลับนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะมีน็อตยึดทั้งหมดสี่ตัวนะครับด้านล่าง เดี๋ยวมาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอดี้เหล็กนะครับ ตัวนี้ผมก็ทำใช้มานานแล้วเหมือนกันครับ แต่ตอนหลังสายไฟขาด หาสายไฟมาใช้งานไม่ได้ก็ตัดตัวนี้ออกไปใช้งานนะครับ ทำให้ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ยังไม่ได้ต่อสายไฟกลับมาเลยครับ ครับสายไฟ ลูกนี้แต่ก่อนแบตเตอรี่จะลูกโตนะครับกระแสเยอะ แบตเตอรี่ของเขาลูกยาวๆดำๆนะครับ ครับผมตัดสายไฟไปใช้งานอย่างอื่นแล้วตอนนี้ครับ ครับเพื่อนๆครับ ลูกนี้ก็ทำได้เหมือนกันครับ ทุกรุ่นนะครับที่เป็น ยู พี เอส เราสามารถแปลงเป็นอินเวอร์เตอร์ได้ทั้งหมดนะครับ ผมก็เอามาให้เพื่อนๆดูเท่าที่ผมมีนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับชมแล้วถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ รบกวนช่วยกดติดตามแล้วก็ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ